ใส่น้ำจิ้มหลายๆ สุดยอดเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆ มื้อนี้สิพามากินนี่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า อาหารป่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า หอยเดื่อจ้ะนี่ เบิ่งทีละหน่วยบักใหญ่ อุ้ย มีน้ำนำ หอยเดื่อจ้ะพี่น้องจ้า หอยเดื่อหรือว่าหอยเลื่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่งกินครั้งแรกจ้ะพี่น้องจ้า แถวนี้หายาก ยากกว่าจะได้หาได้กินเนาะ เบิ่งทีละพุ้น หน่วยใหญ่แฮง ผักแกล้มของเฮาก็สิมีโหระพา ผักกาดขาว แล้วก็เป็นสลัดแก้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็แตงกวาจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า บาดนี้มาแซ่บๆ นำกันเลย บาดนี้เบิ่งแจ่ว แจ่วเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ เบิ่งทีละตุ้ยๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บแฮง เบิ่งทีละ แดงจึ่งขึ่งเลยพุ้น น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เปรี้ยวหวาน นัวจ้ะพี่น้องจ้า มาบาดนี้ เบิ่งสิจิ้มคำแรก มาแซ่บๆ นำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ โอ้ย จิ้มจั่งใดเนาะบาดนี้ จิ้มก็บ่เป็น <laughs> จิ้มบ่เป็นคือเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้า เอ้า เหี่ยแล้ว หลุดแล้วเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ โอ้ย หัวบักใหญ่เลยพุ้น หน่วยใหญ่แฮง เอาขี้ออกเนาะจ้ะ เอาขี้ออกก่อน นี่มันก็สิมีหม่องที่แซ่บที่สุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บที่สุดก็สิเป็นโตเดียวอันเดียวของเพิ่นเนาะจ้ะ นี่ นี่ มีแต่ผู้ว่าหม่องนี้แซ่บสุดเนาะ ก็บ่เคยกินดอกจ้ะ ก็สิลองซิมเบิ่ง กินครั้งแรกจ้ะพี่น้องจ้ะ จิ้มน้ำจิ้ม โอ้ย น้ำจิ้มตุ้ยๆ แซ่บๆ เลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นหอยเดื่อ หอยเลื่อย เป็นหอยภูเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หานำภูเนาะ แถวนี้ก็หากินยากจ้ะ บ่ค่อยมี กว่าจะได้มาก็ โอ้ย สั่งเขาเจ้าหาไว้ให้เนาะจ้ะ นี่ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า หอยเดื่อครั้งแรกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ รสชาติ ออกขมนิดๆจ้ะพี่น้องจ้ะ กรุบกรุบ เวลาหยำ สรุปคือแซ่บจ้ะ เอาไปเผาเนาะ คือสิแซ่บแฮงกว่านี้ หอม ย่างใส่ไฟ ย่างใส่เตาถ่านเนาะจ้ะ ออกขมๆนิดๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หน่วยนี้น่าจะเป็นตัวน้อยเนาะจ้ะ เป็นลูกเนาะ เป็นลูกของบักหอย บ่ทันใหญ่ หน่วยน้อยๆ เวลาหยำจะเป็นกรึบๆ คล้ายๆกับหอยเชอรี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ สรุปก็คือแซ่บเนาะ ใส่น้ำจิ้มหลายๆ สุดยอดเลยจ้ะ อยู่ทางนี้หายากยากจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เพิ่นหามาแต่ภู สั่งเพิ่น เพิ่นไปหาเห็ดเนาะ เพิ่นเห็นเพิ่นก็เก็บมาให้จ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ช้อนตักเอา จะได้สะใจเนาะจ้ะ แซ่บ เอามาขังไว้ 2 คืนแล้วจ้ะ เพิ่นว่ามีสรรพคุณทางยานำเนาะจ้ะ บักหอยอันนี้ แซ่บ ยำกรึบๆ ดีแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ ยำม่วน รสชาติออกขมนิดๆ บรรยากาศเป็นคือฝนสิตกนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ต้องฟ้าวกิน ก่อนฝนจะมาเนาะ เบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ใหญ่คักแฮงจ้ะ เอาขี้เพิ่นออก น้ำจิ้มจัดจ้านดีแฮง เผ็ดเปรี้ยวหวานนัว ยังไงนึง ฝนก็เริ่มปรอยๆ แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เหลือลูกหนึ่ง เดี๋ยวย้านบ่ทันฝนเนาะจ้ะ ก็สิขอตัวลาไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ สำหรับเมนูหอยเดื่อหรือว่าหอยเลื่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ จะมีแต่นำภูเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แถวนี้ก็อึดแล้วล่ะ เริ่มหากินยากแล้ว ต้องได้สั่งเพิ่นไว้เนาะจ้ะ ผู้เพิ่นไปหาเห็ดเทิงภูเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บจ้ะ รสชาติเพิ่นจะออกขมนิดๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ แบบขม ขมบ่แฮงจ้ะ ขมแบบขมแซ่บนะจ้ะพี่น้องจ้ะ กินกับผักหลายๆ เนาะ ผักกาดขาว กินกับแตงกวา น้ำจิ้มแบบเข้มข้นตุ้ยๆ เลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แบบเข้มข้นจี๊ดจ๊าดเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะ สำหรับเมนูนี้ก็สิขอจบคลิปลงละค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามและรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆ ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ฝนปรอยๆ มาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ